ครับผู้ตัดสินเตรียมให้สัญญาณแล้วครับเริ่มเกมครับ ขึ้นมาครับโชคลาภเปิดเข้าไปลูกนี้โอ้โหต้องชกไว้ก่อนครับกวิน ยิงสวนเลยพิษพงศ์ไม่ตรงกรอบ
เจอแต่ละทีเนี่ยกวินโดยเฉพาะเนี่ยถ้าไปปล่อยจังหวะบอลตกพื้นก่อนถึงตัวเนี่ยโหเดาทางลำบากมากนะครับ ลูกครอสจากโชคลาภครับ ตกแล้วบอลสลับมาเร็วเลยเกือบจะโดนเรนันโฉบไปเหมือนกัน กวินยังเร็วกว่า แต่ว่าตกมาหนักจริง
เปิดขึ้นไปครับดัสกรอ้าวโขกปิดทางแล้วจะจิ้มลูกนี้โอ้โหเกือบถึงครับมา โอ้โหวินรัตน์จะออกมาบล็อกไว้ได้ครับก็กดดันกีตันได้พอสมควร
เรตันถ้าเร็วกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนี่มาถึงพัด ได้เล่นบอลจังหวะแรกเลยน่าจะดีกว่านี้นะครับนี่ไปปล่อยบอลตกก่อนก็เลยกลายว่ามันปริ้นหนีตัวไกลไปหน่อยก็พยายามจะเหยียดเล่นบอลด้วยกันทั้งคู่นะครับ ตกแล้วมันกะจังหวะกะน้ำหนักไม่ได้เลย บิดไปครับถ้าเร็วกว่านี้สักสเต็ปนึงเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้ชาร์จเน่งๆเหมือนกัน
พยายามประคองกรีตันอยู่นะครับแล้วก็เปิดเข้ามาสารัตโฉบมาหม่งโอ้โหมงผิดเหลี่ยมไปเองครับ มาริโอ
แล้วยิ่งเป็นช่วงที่เมืองทองได้เปรียบหน่อยๆด้วยครับไปขึ้นมาขึงในช่วงเวลาที่เชียงรายเนี่ย ยังมีผู้เล่นในสนามแค่10 คนยังไม่ได้เปลี่ยนตัวลงมาใหม่นะครับ โอ้โหเข้าไม่แม่นไปเองครับมาริโอโอ้ลูกนี้น่าเสียดายมากๆครับว่า กะจังหวะบอลผิดไปเฉยเลย
โชคลาภ โดนเตะอัดเอายังได้ครับโชคลาภหลุดไปแล้วแล้วยิงเลยครับโชคลาภโอ้โหเอาครับต้องทำอย่างไรอย่างหนึ่ง เขาก็ตัดสินใจยิงเลยครับเพราะว่าข้างหน้าไม่มีใครแล้ว
ได้รับมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับโชคลาภ โอ้โหจังหวะบอลเป็นใจหมดเลยกระดอนมาเข้าทางเขาโดนสุริยาเตะอัดก็ยัง ได้บล็อกแล้วขึ้นหน้ามาได้ทันทีนะครับ ข้างหน้าไม่มีใครเลยครับยังไงก็ต้องมาอาจจะเป็นมุมที่ยากหน่อยก็ต้องขอลุ้นไว้ก่อน
ออกมาสวยมากครับธิติพันธ์โฉบเข้ามาแล้วเปิดยัดลูกนี้โอ้โหทุบมาได้อินทรัตน์แถว2ไม่มีใครครับ เลนาร์ดินโญ่เคลียร์ไว้ก่อน
นี่ดีนะอินทรัตน์ลูกนี้เนี่ยยังยืนเฝ้าเส้นประตูอยู่นะครับถ้าหลวมออกมากว่านี้อีกหน่อยนี่เดิน เปิดยัดนี่อาจจะเข้าไปเลยก็ได้ครับธิติพันธ์เปิดแล้วบอลใส่ๆโอ้โหได้ที่เสาไกลเนี่ย รอยืนรอหม่งเลยนะครับมาโดยูรอฟสกี้
อาทิตย์ลากเข้าไปอาทิตย์ซ้ายอาทิตย์ยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โห แม่ มาตั้งแต่แดนของตัวเองครับโอ้โหขอโทษเลยนานเลย
โอ้นี่ไหว้เลยไหว้เลยครับเพราะว่าโอ้แต่ว่าคือทุกอย่างเนี่ยแทบจะสมบูรณ์แบบอยู่แล้วถ้าการพาบอลมาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆหน้ากรอบเขตโทษตัวเองนะครับงัดลูกนี้ทีเดียวผ่าน2คนแล้วมาจังหวะ
โอ้โห
ยกข้ามอีกทีหนึ่งตอนแรกทำท่าจะให้รุ่งรัตน์เล่นแต่ว่าจังหวะของตัวเองได้นะครับกองหลังเมืองทองยังโล่งอยู่แล้วมายาวๆมาเรื่อยๆ มาจนกระทั่งลืมมองเพื่อนนะครับว่ามีเรนาน่ะอยู่ในตำแหน่งสวยๆเหมือนกันแต่ว่าไปเลือกยิงเองจากตรงนั้นก็ไม่ใช่ง่ายสักเท่าไหร่ครับ
สีวโตตั้งป้อมเปิดลูกนี้แต่ก็ปัดทิ้งครับโอ้โหบินได้จริงๆครับกวินโอ้โห
โอ้ยลูกนี้เนี่ยแชงแต่เกือบเข้าครับ <laughs> จังหวะลับขึ้นมาของสกิโมโตะ มีโชคแล้วนะครับแต่ว่ากวินยังระวังตัวดีครับ ในสถานการณ์เกมแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้จังหวะแปลกๆมาเยอะครับ
โอ้ย
คือมันเป็นผลมาจากบอลติดน้ำครับทำให้สกิโมโตะเนี่ยเปิดแล้วมันปลิ้นหลังเท้าในกลายมันจะเสียบใต้คานเอา
โอกาสสุดท้ายของครึ่งแรกครับธิติพันธ์เปิดเข้ามาใหม่บอลตกพื้นแล้วครีตันดีตรงนี้โอ้โหไม่เข้าครับแม่บอลไต่คาน
โอ้ยไม่งั้นนี่ลูกนี้สร้างความแตกต่างกับเกมทันทีเลยครับกำลังจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วมายัดแสกหน้าเลยบอลไปติดหน้าอกแล้วปลิ้นไปไต่คานครับดูบอลไต่คาน2จังหวะ โอ้โหดวงดีมากครับเชียงรายที่ไม่เสียลูกนี้ไป
กลับมาที่ SCG Stadium นะครับมาชมเอฟเอคัพรอบ8ทีมสุดท้ายกันต่อนะครับคู่ของเรา SCG เมืองทองกับเชียงรายยูไนเต็ดครับยัง 0-0 นะครับ
โฆษกสนามประกาศแล้วนะครับ ว่าขออนุญาตเบรกการแข่งขันประมาณ30นาทีนะครับเพื่อให้ สภาพสนามนั้นมีความพร้อมคุณภาพของสนามนั้นสามารถกลับมาเล่นเกมตามปกติกันได้อีกทีหนึ่งช่วงนี้ก็ต้อง handmade กันไปก่อนต่อเกมครึ่งหลังที่ยังค้างคาหยุดไปตั้งแต่นาทีที่58กันต่อครับ
จะเล่นกัน ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะครับอ้าวช่วยเหลือกัน
นี่
แต่ได้หรือเปล่าเนี่ยแต่คือสำคัญคือเขาให้ลงไปหรือเปล่าครับ
วันนี้
<laughs> ไม่มาช่วยแต่ <laughs> นี่อากาศสนามต้องมาแล้วล่ะ
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้นะครับไม่ใช่หน้าที่
เกี่ยว เดี๋ยวสโมสรถูกปรับเอา ส่วน <laughs> เรื่องอุปกรณ์รีดน้ำเนี่ย สนามที่บุญจินดา <laughs> ถึงกับถอดป้ายโฆษณามา ช่วยเป็นแผ่นรีดเลยนะครับว่าประกวดนวัตกรรมกันแต่ละสนามครับในการ ช่วยเรื่องการรีดน้ำ
โชว์สปอนเซอร์ด้วยครับสนามบุญจินดา ธีรศิลป์ยิงโอ้โหมันบดเอ้าจะหยุดไปดีแล้ววางเท้ายิงติดบล็อกครับโอ้โหอิสรัต เปิดเข้าไปครับลูกตะมุมขึ้นโขกเน่งๆบอลตกพื้นมาเซฟบนเส้นครับโอ้โห
โอ้โหกฤษฎี
แม่กฤษฎี
โอ้โหพอดี
รอดไปอีกแล้วครับ
พอดีเป๊ะเลยครับ โอ้คราวนี้อินทรัตน์ช่วยไม่ได้แล้วแต่ก็มีกฤษฎีครับ บอลยังไม่ข้ามเส้นแน่นอนนะครับยืนปักหลักไว้ตรงนั้นพอดีเลยเอาต้นขาพักไว้แล้วก็บอลไม่ไปไหนนะครับตรงนั้นมี ทางเกียรติประวุฒิเนี่ยสกรีนทางให้ ทางอินทรัตน์กลับมาคว้าบอลเจออีกทีนึง
เปิดโด่งมาอีกทีหนึ่งบอลฉลับแล้วธีรศิลป์เบียดไปธีรศิลป์เอ้าล้มไปเขตโทษผู้ตัดสินว่ายังไงโอ้โห ให้จุดโทษครับโอ้โหลูกนี้ ให้ใบเหลืองด้วยโอ้ยุทธจักรโดนใบเหลือง โอ้ครับผู้ตัดสิน ครับเอาเป็นจุดโทษของเมืองทองเลย โอ้โหเล่นทางด้านเชียงรายก็พยายามจะประท้วงครับ โอ้โห ดูภาพช้าครับ
สัตว์ยาวมาตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับวิ่งตัดหลังขึ้นมาแล้วเบียดกันไป ต้องดูว่ามีขาขัดกันหรือเปล่า
ดูมือขวานิดโอ้โห
ดูขาขวา ของยุทธจักรเมื่อไปเฉือนทางสุรศิลป์จากด้านหลังนะครับแล้วก็เสียจังหวะคว่ำมา
ท่านเลือกมุมแล้วก็ยิงได้อย่างเด็ดขาดนะครับต้องยอมรับลูกยิงเนี่ยจุดโทษยิงได้เด็ดขาดจริง ดีครับพุ่งถูกทางครับแต่ไปไม่ถึง
น้ำหนักมาแรงมากนะครับลูกนี้ใส่หลังเท้าเข้ามาเลย มีคู่ที่จบไปเพิ่มอีก1เกมนะครับ
ครับเอาจังหวะนี้ครับหลุดมาแล้วโอ้โหสองคนครับมา โอ้โหข้างใน
จะเลยนันทวัฒน์ก่อน
นันทวัฒน์อานนท์เรนานครับโอ้โหเรียงเลยครับ3คน
อยู่ครบทุกจุดครับ เสาแรกตรงกลางและเสาสอง โอ้ไม่น่าเชื่อครับมืดไปหมดเลยโอ้มันผิดจังหวะมันคลาดไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับไม่ได้เลย โอ้ โหสามกองหน้า
โอ้สินเป่านวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับเอสซีเมืองทองยูไนเต็ดก็เฉือนชนะเชียงรายยูไนเต็ดไปได้1-0ครับ